สวัสดีครับจาก Hikvision ประเทศไทยนะครับ วันนี้จะมาขออนุญาตแนะนำวิธีการใช้งานตัว Hik-ProConnect นะครับ อย่างที่หลาย ๆ ท่านทราบอยู่แล้วนะครับ ว่าตัว Hik-ProConnect เนี่ยสามารถทำงานได้ทั้งบนระบบที่เป็นเว็บ portal นะครับ แล้วก็บนในส่วนของแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานที่เป็นเว็บ portal นะครับ หรือว่าบนเว็บเบราว์เซอร์นะครับ วิธีการเข้าใช้งานก็ง่าย ๆ นะครับ เปิด Google ได้เลยนะฮะแล้วก็search คำว่าตัว Hik แล้วก็ขีด ProConnect นะครับเวลาที่เรากดค้นหาแล้วเนี่ยก็จะเจอเว็บไซต์เว็บแรกเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยกดเข้าไปได้เลยนะครับพอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัวโปรแกรมก็จะเป็นหน้าต่างให้เราทำการล็อกอินนะครับแบบนี้นะครับ เราก็ใส่ username password นะครับ เลือกเป็นประเทศไทยนะครับ ตรงนี้นะครับ หรือว่าท่านใดที่ยังไม่มี username password ตรงนี้ก็สามารถสมัครได้จากเมนูนี้เลยนะครับ ที่เขียนว่า register นะครับ จากนั้นเราทำการล็อกอินเข้าไปนะครับ พอล็อกอินเข้าไปเสร็จนะครับ ตัวระบบก็จะบอกว่านะครับนะครับ อันนี้เป็นชื่อบริษัทเรานะครับ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้นะครับ ใส่เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ อยู่ที่ตรงนี้นะครับ เข้าที่ Account Setting นะครับ เราก็สามารถเลือกนะครับ เป็นชื่อนะครับบริษัทได้เลย หรือจะเป็นชื่อเราก็ได้ หรือว่าสามารถเปลี่ยนนะครับตัวโลโก้ได้เลยนะครับ ก็จะมาขึ้นอยู่มุมบนด้านนี้นะครับ แล้วก็นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นข้อมูลโดยสรุปนะครับ มันก็จะบอกว่าตัว Hik-ProConnect ของเราเนี่ยนะครับมีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นในที่นี้มันบอกว่าผมมีไซต์อยู่ทั้งหมด สอง ไซต์นะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งอันนะครับที่เขียนว่า tools นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่จะช่วยพี่ๆช่างนะครับ ที่เวลาที่เราไปหน้างานหรือไปนำเสนอข้อมูลต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือมาคอยช่วยนะครับ จากเมื่อก่อนที่ต้องติดตั้งโปรแกรมเนี่ย ตอนนี้ไม่ต้องนะครับ เข้าจากทาง Hik-ProConnect ได้เลยนะครับ มีทั้งในส่วนของการคำนวณนะครับ ว่ากล้องกี่ตัวใช้พื้นที่กี่เทราไบต์นะครับ ลูกค้าถามมาเราตอบได้เลย คำนวณในส่วนของตัว เอ็น วี อาร์ ต่างๆ คำนวณระยะเลนส์ของตัวกล้องนะครับ คำนวณแบนด์วิดท์นะครับ สามารถทำจากในเว็บไซต์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับเป็นในส่วนของ device compatibility list นะครับ เวลาที่กดปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็จะสามารถโหลดตัวไฟล์ Excel ออกมาแล้วมันจะบอกหมดเลยว่าอุปกรณ์นะครับรุ่นไหนกล้องรุ่นไหนนะครับ สามารถใช้งานกับตัว Hik-ProConnect ได้บ้างนะครับ หลายๆท่านบางทีอาจสงสัยว่าเอ๊ะรุ่นนี้รองรับหรือเปล่าก็สามารถดูจากเมนูนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เมนูถัดมาเป็น user manual นะครับ กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นบอกเอ่อคู่มือการใช้งานนะครับ ก็จะบอกตามเมนูเลยนะครับ ว่าแต่ละเมนูเนี่ยนะครับมันคืออะไรแล้วก็ใช้งานอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็สุดท้ายเรื่อง Data Sheet นะครับ กดดูปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นเลยว่านะครับ มันก็จะบอกสเปคของตัวนะครับ Hik-ProConnect นะครับ ว่ามีสเปคแบบไหนทำอะไรได้บ้างนะครับ ความสามารถมีอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้ก็จะอยู่บนเว็บไซต์ตรงนี้ได้เลย ซึ่งสะดวกมากๆนะครับสำหรับการใช้งานนะครับ